ONE Championship แบล็คแพนเทอร์ท้าชนอาลี ซานโดเอฟ แบล็คแพนเทอร์มวยครบเครื่องวัย 23 ปีจากสงขลาคว้าโอกาสครั้งสำคัญในชีวิตเตรียมเปิดตัวบนเวทีระดับโลก ONE ครั้งแรกพบกับอาลีซานโดเอฟจอมบู๊ไร้พ่ายวัย 24 ปีจากรัสเซียที่กำลังโหยหาชัยชนะไฟท์ที่ 2 ติดต่อกันโดยจะปะทะกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125135 ปอในศึก ONE Fight Night 23 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 67 อาลี vs ซากาเรีย สำหรับอาลีซานโดเอฟมีทักษะการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเคยผ่านการแข่งขันมาแล้วทั้งในรูปแบบมวยไทยและการต่อสู้แบบผสมผสาน MMA โดยนอกจากจะยังไม่เคยแพ้ให้กับใครตลอด 10 ไฟท์ที่ลงแข่งขันทั้งสองกติกาแล้วยังเคยผงาดคว้าแชมป์มวยไทยรุ่นฟลายเวทของรายการดังในรัสเซียอย่างศึก ACC Fair Fight มาแล้ว ด้วยฝีไม้ลายมือที่ไม่เป็นสองรองใครทำให้อาลีซานโดเอฟได้โอกาสเข้ามาพิสูจน์ตัวเองในศึก ONE 166 ที่จัดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ประเทศกาตาร์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยลงแข่งขันในกติกามวยไทยพบกับซากาเรียเอลจามารี ซึ่งเขาก็ไม่พลาดที่จะประทับตราแจ้งเกิดได้ทันทีด้วยการกดหมัดเอาชนะน็อกไปได้ในช่วงต้นยกที่ 2 Black Panther vs สุริยันเล็ก ด้าน Black Panther เปิดตัวครั้งแรกในศึก ONE ลุมพินี 9 เมื่อเดือนมีนาคม 66 แต่ไม่สามารถแจ้งเกิดได้สำเร็จหลังถูกทาเกียคาลิลอฟจอมแสบจากรัสเซียอัดน็อกตั้งแต่ยกแรกกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ช่วยให้ Black Panther นำกลับไปเรียนรู้เพื่อพัฒนาจนสามารถกลับมาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการเก็บชัยชนะ 2 ไฟต์ติดต่อกันเหนือคู่ชกสุดแกร่งอย่างโมฮัมหมัดซาเดกีและสุริยันเล็กพอเย็นยิ่ง เดิมที Black Panther มีคิวต้องขึ้นสังเวียนพบกับเพชรสุขุมวิทในศึก ONE ลุมพินี 46 เมื่อเดือนธันวาคม 66 แต่เนื่องจากมีอาการป่วยกระทันหันจึงต้องขอถอนตัวอย่างน่าเสียดาย โดยหลังจากกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งจึงได้รับโอกาสสำคัญให้กลับมาขึ้นสังเวียนในรอบเกือบ 8 เดือนด้วยการเปิดตัวบนเวทีระดับโลก ONE ในครั้งนี้ เรียกได้ว่าเพียงแค่การเปิดตัวบนเวทีระดับโลก ONE ไฟต์แรกของ Black Panther ก็ต้องเจอด่านหินเข้าอย่างจังซึ่งเขาจะสามารถเป็นคนแรกที่เอาชนะอาลีเพื่อสร้างชื่อให้โด่งดังไปทั่วโลกได้หรือไม่แฟนมวยทั่วประเทศร่วมส่งแรงใจเชียร์มวยหนุ่มจากสงขลารายนี้ไปพร้อมกันในศึก ONE Fight Night 23 วันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 67 แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampth.